ครับโอ้คือเสียงดังจ้ะ บอกค่อยๆนะ เอาลดลงอีกนะพอ
ขอบคุณทุกเสียงปรบมือให้กำลังใจจากทีมยุวชน จากโรงเรียนบ้านทุ่งชัยพัฒนานุสรณ์
เปิดเพลงเปิดเพลง
ครับในวันนี้มีทั้งหมดสิบทีมนะครับซึ่งประกอบไปด้วยยุวชนสี่ทีม
เปิดเพลงที่ล่ะ
ประชาชนทั่วไปหก ทีนี้การขึ้นลงนี่จะสลับอย่างนี้นะครับ ยุวะทั่วไปยุวะทั่วไปยุวะทั่วไปอย่างนี้ตลอดไป ไปทีมที่สองครับอาจารย์ผา
ทีมที่สองนะครับกุงนครเสียงทองขอเสียงหน่อ
คร
ยั
บเป็นกำลังใจให้ครับ
วันนี้มาชุดสีสีอย่างนี้อาจารย์ขัน สีผ้าป่ะ
สีผ้า อามาลูกตั้งแถวข้างหน้าครับ
กุงนครเสียงทองนะครับเป็นคณะอีกคณะหนึ่งนะครับเสียงดีดีนะครับผม
ครับทีมแรกเป็นทีมยุวชนนะครับลงจากเวทีก็จะได้มาขอบคุณคณะกรรมการตลอดจนท่านผู้มีเกียรติครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับยืนก่อนลูกมีรางวัลพิเศษไหม
จากโรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งชัยพัฒนานุสรณ์นะครับต้องขอขอบพระคุณดรอัญชลีพลบุญนะครับผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านนะครับร่วมสืบสานประเพณี
มี อ่า ครับ มีอยู่นะครับคุณเดิ้นนะครับ
เออมาเดินมา
เดิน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 นะพี่เดิ้น แม่เดิ้นมอบให้ครับขอบคุณครับ
แม่เดินมอบให้ลูกเดิน
เออซื้อเรื่องก่อนยังหนอซื้อเรียนขึ้นก่อน
อ่าหมดแล้วครับ
อ่า
เป็นการสืบสานประเพณีการขับนองทำนองสรภัญญะของโรงเรียนบ้านทุ่งไชยมาสุปีครับผม
ครับ ครับ ก่อนที่ กุงนครเสียงทองจะขับร้องนะครับ จะเป็นการจับฉลาก เพื่อหาลำดับของยุวชนตัดถัดต่อไปจะเป็นยุวชนในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้ในการบรรพตจิตโชตินะครับได้จับฉลาก ทีมยุวชนที่จะขึ้นในลำดับต่อไป เรียนเชิญครับผม
ครับผม
ยุวชนยุวชน
ยุวชนนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอัน
ครับกุญแจเฮือนไผเสียมาเอาเด้อโซเล็กโซเล็กนะครับกุญแจบ้านเขาเฮือนบ่ได้เด้อเนี่ย
ครับนะ ทีมยุวชนนะครับที่จะขับร้องในลำดับถัดไปได้แก่ โรงเรียนทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษกเยี่ยมไหมเด้อ
ครับ ผู้อำนวยการอดิศักดิ์อาสาราชเนาะ
ครับรองพัชริยาผาดไทยสงฆ์พร้อมด้วยคณะครูจากมพรครับ
ครับกุญแจบ้านไผเสียโซเล็กโซเล็กมารับได้นะครับที่กองอำนวยการนะครับผม แจบ้านเด้อเขาเฮือนบ่ได้เด้อเพิ่นของคุจิกซะบ่ เพราะว่าเป็นกุญแจโซ่เล็กมอเตอร์ไซค์สิบ่มีโซ่เล็กนะ เออ อ้าวเรียบร้อยดีบ้านกุงนะครับยิ้มด้วยอยู่บนเวทีก็ต้องยิ้มด้วยนะยิ้มเอาคะแนนพุ่นยังไม่ยิ้มใส่ผม แม่ผู้ใหญ่ผ้าโมยิ้มนะเออนั่นเห็นบ่ ผู้ใส่แว่นก็แห้งยิ้มงามนั่น นั่นเห็นบ่ มือก็อ่อน บัด กินน้ำก็เจี๊ยบลงไปแห้งอ่อนแห้ง โอ้ยกินน้ำเจ๊กห้วย เปรี้ยวเขียวเลยที่นั่น ยิ้มตัว เอาเป็นกำลังใจบ้านกุงอีกครั้งหนึ่งครับผม สุดยอดครับ
มโน น้อมนมัสการ จิตชื่นบานต่อ ภะคะวา เลิศล้ำในโลกา พาสัทธาผู้ผู้สอน ข้าขอ ปราณบน้อม เสียงรักกาวบางคมทูล สัพพุทธ กา ลุน ยาภาพนั้น นิรันดร น้อมเสียงลงกราบทูล ธรรมคุณที่บวร พระธรรมที่ทรงสอน ปรานุมกรถูกประการ ข้าวายหมู่พระสงฆ์ อริยวงศ์ผู้ชำนาญ ปัญญาให้เชี่ยวชาญ คุณอาจารย์ผู้สั่งสอน ว่าก่อนอย่าได้ลง มาดำรงในปัญญา นิมน นพระคุณท่าน พาศรัทธา มาดำรง ข้าไหว้ทุกพระองค์ จงแสดงญาณเถิน โปรดสดับ รับรสบทตำนาน กล่าวถึงองคุลิมานนิทานเก่าที่เล่ามา ลูกผู้ดีกลายเป็นโจรป่า ชากชีวิตสร้างมาตามบทกำหนดการ ตามประวัติชีวิตมีแต่ค่า ตัดนิ้วมือนับมาอีกหนึ่งจะถึงพัน แต่คราวนี้เดินทางมาหลายวัน จะให้เราฆ่าฟันสักคนไม่มีเลย วันหนึ่งฟังข่าวชาวบ้าน ว่ามีองคุลิมานมาเดินผ่านโอลูกเอ๋ย ออกจากวังหวังไปเอื้อนเอ่ย โปรดอย่าฆ่าใครเลยนะสังเชยลูกแม่ อาหิงสกะเพชฌฆาตนามา ได้รับฟังมารดาว่าช้าก่อนไอ้เจ้าแก่ วิ่งหันหลังหวังกลับมาฆ่าแม่ แล้วฟันไปถูกสบายแผล เอ่ย เอ่ย โอ้ ว่าองคุลิมาน ผู้ชาญยุทธน้อย ผู้ไม่หยุดไตรตรอง มองเหตุผล สิ่งที่วางคือนิ้วมือ แม่ของตน หนึ่งพันคนนั้นคือแม่ แกต้อง ตาย มองเห็นพระกาโตพล เรื่องแสงสุริเย เมโคไหลผ่านผ่านาผา แจ้งกระจ่างตา ในมือนี้ดิฉันขอรับหน้าผู้เป็นแม่อาหิงสกา ขอขอบคุณแฟนแฟนท่านทุกพังทั้งคาย ในโลกนี้บ่มีแม่คนใด เพิ่นสิไหวลูกเต่าโลดคือแม่อาหิงสกา สิบนิ้วมันดาคอ อย่าสิทำว่าแนวนี้ บอกว่าพ่อ พ่อที่ องคุลิมันเท้า แม่ขอห้ามว่าสาวสาว เท้าอย่าเผาข้าแม่ ขอเดชะพุทธองค์จงได้มาซอยแก่ ลูกชายคอยผู้ก่อเวร ว่าวท้อใด ผาดแห่งพูดลูดเต้นถือดาบแลนเข้ามา แห่งแลนนี้ผาดแห่งตามนำมา แม่ได้เส ทลาลม จันเทวีสโลบลงนอนอยู่เคียงขอนไม้ แต่หัวใจยังห่วงบอกว่า สาวสาว เจ้าอย่าได้ฆ่าแม่ ว่าโอโอ โอโอ ว่าสาธุ สาธุ ขอน้อมกล่าวอธิษฐาน แม่ขอวานเทพไทย ให้ถึงเจ้า นอพุทโธ นอพุทโธ เน เด้อ
หยุดก่อนอหิงสกะผู้โอหัง
ทุกขโตคถานังฟังเราก่อนอย่าร้อนใจ สัตว์ทั้งปวงนี้ไม่พ้นความตาย เจ้ามันโง่งมงายกลายเป็นคนทำชั่ว คนฉลาดย่อมหากินกับคนโง่ จิตตัสสะธรรมโทนี่คือโอกาสแก้ตัว ชัดจะทำสอนผู้ยังเมามัว ให้ละการทำชั่วมาทำดีเข้าไว้ สิ้นสุด แห่งอาวสาน ฉันขอฝากผลงานอมตะทันสมัย สารพันวัฒนธรรมไทย มอบมาสู่อ้อมใจ ให้ทุกท่านกันเถิดเอ่ย พวกข้าสารพัน พร้อมใจกัน กับอำลา สวัสดีจงมีมา ขอกราบลาพระอาจารย์ กราบลา ท่านประธาน สุขสำราญโดยทั่วกั น กราบลาท่านกำนัน นายกท่านอบต กราบลากันแล้วหนอ อบต ผู้ทรงคุณ ขอให้เป็นกองบุญพาทำคุณจงนำปอง ขอให้มีเงินทองพาทำปองผู้ทำดี ขอให้ท่านสุขี สวัสดีทุกคนเอ่ย ขอให้ท่านสุขี สวัสดีทุกคนเอ่ย
ครับขอบคุณ กุงนครเสียงทองนะครับอีกครั้งหนึ่งครับผม